สะบะกรื๋ย channel
สวัสดีครับ นี่
สวัสดีครับ
เราอยู่ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ วันนี้เราจะมาเที่ยว บ้านมะขวิดคาเฟ่นะครับ บ้านมะขวิดคาเฟ่นะครับ เป็นคาเฟ่ริมน้ำนะครับนี่ครับ นี่คือป้ายแรกที่เราได้เจอนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองสุโขทัยนะครับ ไปตัดครับ
เดี๋ยว เราไปดูในร้านนะครับว่า มีอะไรน่าอร่อยอร่อยน่าทานบ้างครับ
ครับผมเจอกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ถึงทางเข้าแล้วนะครับไปเราไปดูข้างในกัน ครับผมตอนนี้เราก็ถึงข้างในแล้วนะครับ
160 บาท
เราก็จะมาสั่งกาแฟ ครับ ที่จะเป็นกาแฟดริปเวียดนามนะ ไปดูอย่าไปดูรสชาติจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันครับ
อืมครับ
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้กาแฟมาแล้วนะครับ เป็นกาแฟดริปจากเวียดนามครับ เขาให้แก้วใหญ่มากครับที่นี่โอ้เดี๋ยวเราจะมาลองชิมว่ามันเป็นยังไงครับ
มาลอง ตอนนี้นม
เดี๋ยวลองชิมกันเลย
มันอะไรก่อน
นอนไม่หลับใช่ไหม
เป็นไงวะ
ยอดครับ
ยกแมงยก
ขมนิดนึง
อีกะหม้อคณะ
ถือว่าซาบะกึ๋ยนะ ครับ
รถ
กินพร้อมนมไง
ต้องไปส่งข้างล่างด้วยมัน
หวานนะ
ไอ้นะอร่อยอร่อยว่ะ
อร่อยว่ะ มันเป็นนมข้นนะ ใช้ได้ครับบ้านมะขวิดสุโขทัยครับอำเภอเมืองแถมที่นี่บรรยากาศดีด้วยครับ
ให้100
อยู่เนี่ยติดทุ่งนาเลยครับ
บรรยากาศนี่เต็ม10เลยนะ
นั่งกินกาแฟกันเสร็จครับเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนี่ยบรรยากาศภายในคาเฟ่นี้นะครับบ้านมะขวิดจะเป็นยังไงไป อันนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ครับต้อนรับลูกค้า สั่งกาแฟสั่งน้ำอะไรครับ ไปดูชั้นบนครับทุกคน
ข้างบนแล้วก็ไล่ลงล่าง
ชั้นสอง
เยอะกระเป๋าไหม
เป็นเหมือนบ้านเรือนไทยครับชั้นสองก็ลมดีนะเพื่อนนะ ดีครับ เป็นไงเกส คนที่มาสุโขทัยครับผ่านมาผมแนะนำให้มาเลยครับ
แนะนำใช่ครับ
เลยโรงเรียนสุโขทัยวิทยาคมมาหน่อยหนึ่งครับเลยบิ๊กซีมาครับ แล้วก็เลี้ยวขวามาก็ถึงแล้วครับ บ้านมะขวิดคาเฟ่นะครับ
ไม่ใช่เล็บแมวเป็นไง
เราจะไปดูข้างล่างกันต่อครับผม
มีทำไมเล็บแมวเป็นสีอะไรวะ
บ๊ายบาย อันนี้
ครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างล่างกันครับ
เชิญครับ
ไปครับ
ไป
ตามมาตามมา บรรยากาศดีมากครับที่นี่ ก็ อยากให้ทุกคนลองแวะมาครับนี่เขามี เจลล้างมือให้ด้วยนะครับ ครับผมตอนนี้ เราจะมาแสดง หนัง ในเรื่อง บ้านมะขวิด
อะไรหรือไอ้ชื่อ อ๋อ
เย็น
ไม่ได้
ไม่ได้เยี่ยพูดได้แล้วเว้ยเอาไว้เอาไว้เอาไว้ เย็น
ฮะ
เหี้ยพวกมึง สมัคร
เอาอันนี้
บ้านเมืองเราเป็นยังไง
เออเฮ้ยได้เดี๋ยวกูจะใช่ไปเอาข้าวให้กูกิน
เอ้ย ถ้าบ้านเมืองต้องสั่งไอ้เหี้ยเสือดีเสือเป็นทหาร
เอ้ย ก็ออกจากฉาก
นั่นไงยกตัว
เย็น
ฮะ
มึง ไปเอาข้าว
ครับ จบแล้วครับสำหรับวันนี้กับการมาเที่ยวที่บ้านมะขวิดคาเฟ่นะครับ ที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ ก็อยากให้ทุกเพื่อนๆทุกคนมาที่นี่นะครับ เพราะมันบรรยากาศดีมาก มีเสียงเพลงเก่าๆให้ฟังครับ มีบรรยากาศ ทุ่งนาครับ ให้ชมกันด้วยครับ เป็นไงครับเพื่อนวันนี้
สุดยอดครับถือว่า กาแฟอร่อยมากครับกาแฟดริฟท์เวียดนามอร่อยมากครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ๆครับที่ได้มา รับรู้สิ่งใหม่ๆครับ
ครับ ครั้งนี้ก็เป็นคลิปแรกของช่องเรานะครับ อยากให้ทุกคน ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องของเราฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรที่ไหนครับ เจอกัน บ๊ายบาย สวัสดีครับ